เพิ่นเอา หลวงตาอนุญาตให้ เพิ่นสร้างพระเวสสุท้าวเวสสุวรรณ สร้างเพื่อหารายได้หา หารายได้สมทบทุน มาสร้างพระใหญ่นำกันถ้าหากฉะนั้นหลวงตาจึงขอเชิญชวน ญาติโยม ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ร่วมกัน บริจาคร่วมกัน อ่ารับน้ำเพิ่นเด้อ นี่รับน้ำเพิ่นเอาไป รุ่นแรกได้รุ่นแรกที่วัดป่าเทพนิมิตร วัดป่าเทพนิมิตรเด้ เออเพิ่นสิได้รวบรวมเพิ่นก็สิออกให้ แล้วก็ลูกหลานสนใจติดใจ อัน อันจองน้ำเพิ่น จองน้ำเพิ่นเด้อล่ะเด้อเด้อญาติโยมเด้อพอได้ซอยกันซอยเหลือกันทุกด้านทุกวิธีก้าวนั่นละ อ้าว หากว่าลูกหลาน มีจิตศรัทธาที่สร้าง พระน้ำหลวงตากะขอเชิญได้ที่ เอา เอาท้าวเวสสุวรรณน้ำ พวกเพิ่นเฮ็ดเด้อ เอาพวกเวสสุวรรณนี่รุ่นแรก หลวงตาอนุญาตให้สร้างเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นก็เชิญชวน พุทธศาสนิกชนผู้สนใจทั้งหลายร่วมกันเด้อล่ะเด้อร่วมกันหากว่าผู้ใดได้สร้างแล้วก็มีอุคานิมิตเกิดขึ้น มีความร่ำความรวยถือหวยถือเบอร์ เป็นคนที่เจริญด้วยโภคทรัพย์สมบัติมากมายกายกอง ให้เจริญเจริญเด้อสาธุสาธ
ครับผมสาธุครับหลวงตา
ุ อ่า